ยิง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 
เธอชอบเอาคลิปแปลกๆที่ไม่มั่นใจ
ส่งไปให้ดูนะหมอเนี่ย
อยู่ในเว็บครับถ่ายกับลิงไซเนี่ย
พอแล้วพอแล้วล่ะค่ะ ที่สวยพอแล้วค่ะ
ต่อจากสาธารณสุขนะครับ วัฒนธรรมศาสตร์เตรียมเลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ